ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 1 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ว่าอนิจจัง อนิจจัง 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 สารพัดก็อนิจจัง ที่มนุษย์ทำงานตรากตรำกลางแดด เขาได้ประโยชน์อะไรจากงานที่เขาทำนั้น ชาติพันธุ์หนึ่งล่วงไปและอีกชาติพันธุ์หนึ่งก็มา แต่แผ่นดินโลกคงเดิมอยู่เป็นนิจ ในพระธรรมปัญญาจารย์กษัตริย์ซาโลมอนผู้ที่มีสติปัญญามากที่สุดคนหนึ่งในโลกนี้ ได้กล่าวไว้ ท่านก็อายุเยอะแล้ว ผ่านโลกมาเยอะ กษัตริย์ซาโลมอนมีภรรยา และรวมถึงนางห้ามต่างๆก็พันคน ลูกอีกเยอะแยะเลย บริหาร งานของพระเจ้าสร้างเยรูซาเล็มขึ้น และบริหารงานประเทศเป็นนักค้าขายที่เก่ง เป็นนักการบริหารการรบที่เก่ง ทั่วโลก แต่ละประเทศในยุคนั้นก็ยกลูกสาวให้ก็เลยมีภรรยาเยอะ แต่สุดท้ายก็ล้มลงในความบาป เพราะว่าไปไหว้รูปเคารพของภรรยาคนต่างชาติ จึงทำให้อาณาจักรของอิสราเอลแตกเลยเป็นสองส่วน พระเจ้าให้เราปลงโลกอนิจจัง เกิดมาไม่มีอะไรตายไปก็ไม่มีอะไร มนุษย์ทำงานแต่ละวัน ได้ประโยชน์อะไรจากงานที่เขาทำเป็นคำสาปของพระเจ้าในสมัยปฐมกาลที่อาดัมเอวาได้กินผลไม้บาปทำให้พระเจ้าสาปโลกนี้ทำงานในโลกอย่างทุกข์ทรมาน จึงส่งผลมาถึงปัจจุบัน แต่การเชื่อที่กางเขนรับเชื่อพระองค์ก็ทำให้เราพ้นจากความทุกข์นั้นได้ ด้วยการมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าประทานสันติสุขให้แม้จะอยู่ท่ามกลางปัญหาความทุกข์ต่างๆก็มีสันติสุขท่ามกลางความอนิจจังของโลกนี้ ชาติพันธุ์หนึ่งก็ล่วงไป เจนเก่าล่วงไปเจนใหม่ก็เข้ามา เกิดแก่เจ็บตายรุ่นเก่าไปรุ่นใหม่มาแทน <laughs> โลกเราพัฒนาขึ้นไปขีดสูงสุดเมื่อขีดสูงสุดพระเจ้าก็กลับมาล้างโลก แต่แผ่นดินโลกไม่อยู่คงเดิม ไม่อยู่เป็นนิจ เพราะอีกไม่นานพระเจ้าก็ทำลายโลกแล้วแต่โลกใหม่ที่จะมาถึงในอนาคต จะดำรงอยู่เป็นนิจ โลกใหม่สร้างเสร็จแล้วแทนที่โลกเก่าในอนาคตพระเจ้าสร้างเสร็จแล้วให้กับคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้และมีชื่อจดในหนังสือแห่งชีวิตเท่านั้น